สวัสดีครับนี่ CHANG MOTO เราก็มานำเสนอสินค้าคุณภาพเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเป็นหมวกกันน็อกแบรนด์ระดับโลก HJC นะครับ HJC ก็เป็นหมวกกันน็อกที่ได้รับความนิยมอย่างสูงมากเลยตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับนักแข่งระดับโลกระดับประเทศ หัวแถวประเทศไทยก็ใช้ HJC กันไม่ใช่น้อยๆนะครับ แต่ตัวเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นของเขานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Alpha 70 นะครับ Alpha 70 เนี่ยก็คือ เป็นหมวกที่มีฟังก์ชันละ เป็นหมวกที่เขาเรียกเป็นหมวก full face หมวกเต็มใบ แล้วมีเขาเรียกเลนส์ดำด้านในนะครับ เลนส์ดำด้านในตรงนี้ เดี๋ยวนี้ก็จะให้ความนิยมกันมากนะครับสำหรับหมวกที่มีเลนส์ดำด้านในก็คือบางทีเราเดินทางจะเป็นกลางวันกลางคืน หรือว่าเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดหรืออะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้มันก็ช่วยได้ในการป้องกันความร้อนป้องกันสายตาเราไม่ให้แสบตาไม่ให้ร้อนอะไรเงี้ยได้นะครับ ตัวนี้เราก็ปรับขึ้นลงตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกปรับขึ้นลงได้สะดวกตลอดเวลานะครับ ดันมามันก็จะมี จุดล็อกของเขาตึงพอดีอะไรประมาณนี้นะครับ เจ้าตัว Alpha 70 เนี่ยก็ถือว่าเป็นหมวกที่เขาเรียกว่าเป็นตัวบนของตัวท็อปของตัว HJC แล้วนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ซึ่งเป็นหมวกตัวท็อปของทางสาย ที่มีเลนส์ดำแล้วกันนะครับอย่างนั้นแล้วก็ออกแบบมาให้การใช้งานเนี่ย สบายสะดวกสบายเป็นหลักใช้ในการเดินทางใช้ในการอะไรเงี้ยก็เหมาะอะไรเงี้ยนะครับ น้ำหนักก็ไม่หนักมาก เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันนะครับ ภายนอกของเขาเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่ตัว ช่องลมด้านบนนะครับ ประมาณนี้ก็มีสไลด์ขึ้นมานะครับจนลมด้านบน ด้านหลังมันก็จะเป็นลมแล้วก็กดเอาครับ กดปิดเปิดประมาณนี้นะครับ กดปิดเปิดได้ นะครับ ก็ เป็นคล้ายๆสวิตช์เลื่อนปิดเปิดเอา นะครับ ด้านหน้าก็เป็นช่องลมตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็มีช่องลมระบาย บริเวณนี้นะครับ ภายนอกจะประมาณนี้ แต่ที่สำคัญของหมวกตัวนี้นะครับ หลายๆท่านยัง เห็นแล้วยังอะไรยังไง ผมพยายามจะนำเสนอความพิเศษของหมวกลายนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลาย TT นะครับ TT เนี่ยก็คือเป็นทัวร์นาเมนต์แข่งขัน ในเกาะแมนนะครับ ในสหราชอาณาจักรอังกฤษ นะครับ ประมาณนี้ก็คือ TT เนี่ยเป็นเหมือน ปิดเกาะขี่แข่งรถกันทั้งเกาะเลยเป็นเขาเรียกเป็นซีรีส์แข่งขันรายการหนึ่งที่อยู่ในเมืองประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการ ขี่สปอร์ตขี่รถต่างๆในเมืองก็จะเป็นแบบเป็นสืบทอดกันมายาวนานหลายๆปีแล้วอันนี้ HJC ก็เหมือนแบบได้ลิขสิทธิ์สนับสนุนเข้าไปนะครับแล้วก็ทำเป็นลายพิเศษขึ้นมานะครับก็จะเขียนไว้เลยครับ Isle of Man นะครับ Road Racing นี่ก็เป็นโลโก้ ของเขาอยู่แล้วนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่ ที่ใช้ในการแข่งนะครับแผนที่ในเกาะของเขาก็จะแข่งวิ่งกันประมาณนี้ก็จะบอกจุดนั้นจุดนี้อะไรต่างๆนะครับก็มีโลโก้ก็ทำเป็น สองสีนะครับด้านหนึ่งสีดำ ด้านหนึ่งเป็นสีแดงนะครับหมวกใบนี้เป็นสีเงานะครับเงาแล้วก็เคลือบเงามาด้วย เขาเรียกว่า เป็นเกล็ดนะครับเป็นเกล็ดแบบวิงวิงใสเป็นคล้ายเกล็ดเพชรเงาเงานะครับก็โดนแสงก็แวบๆนิดนึงก็สวยงามครับมีกลิ่นไอธงหมากรุกตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ เท่ๆนะครับ เป็นหมวกเขาเรียกเป็นหมวกพิเศษแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวTT ตัวนี้นะครับก็ Isle of Man นะครับแล้วก็อย่าง ผมอธิบายตัวภายในของหมวกก็ ถอดซักล้างได้นะครับมีสายดึง Emergency นะครับฉุกเฉินดึงมาปุ๊บนวมก็จะหลุดออกมานะครับ สายรัดคางเป็น DD Ring นะครับใช้งาน ง่ายน้ำหนักเบาตัวนี้น้ำหนักเบามากเลยนะครับน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 1,450 กรัมนะครับสำหรับหมวกที่มีแว่นดำด้านในน้ำหนักอยู่ประมาณ 1,400 เนี่ย ถือว่าเป็นหมวกที่มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ ประมาณนี้นะครับก็คืออยากนำเสนอตัวนี้ครับก็เป็นลาย พิเศษอย่างบางท่านอยาก เป็นนักสะสม TT เนี่ย หลักๆก็จะมีหลายๆค่ายที่จะทำหมวก TT ขึ้นมานะครับนี่ก็เป็น อีกหนึ่งจากค่าย HJC นะครับก็สวยงามนะครับมีสไตล์ สะสมไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ จะเท่ๆหล่อๆกันไปอีกหนึ่งตัวจาก HJC Alpha 70 ลาย TT Isle of Man นะครับยังไงสนใจไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับ CHANGMOTO นะครับเว็บไซต์ changmoto.com นะครับ Line @changmoto แล้วก็ CHANG MOTO Channel ทาง YouTube ด้วยนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ